Never let go.
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน hack เกมเศรษฐีกันอีกแล้ว hack การซื้อไอเทมนะครับ0 บาทครับ ครับเบอร์ตัวนี้มาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ Copy ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนครับเลื่อนมาอย่างนี้ นี่ก็ เข้าไฟล์เศรษฐีนะครับ นี่เศรษฐีเข้าไปปุ๊บไฟล์ th data แล้วกดวางครับ นี่นำไปใช้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เขียนทับ นี่ก็ ลองเข้าเกมกันเลยครับ ลองตัวนี้ก่อนแป๊บนึงออกก่อน เข้าเกม รอแป๊บนึงครับ ตกลงนะครับถ้าขึ้นอย่างนี้ ถ้าทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆครับ รอแป๊บหนึ่งนะ เข้าเกม เข้าเกมดิ นะครับดู เร็วๆสิ นี่ครับ0ครับ เดี๋ยวก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับดูกดก็ไม่เสียครับ ยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับ ชมคลิปของผมนะครับ ก็ยังไงก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอครับมา บ๊ายบายจ้า